สวัสดีนะครับทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็อยู่ที่ฮาราจูกุนะครับ อันนี้เป็นสถานีรถไฟนะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนกลับไปบ้านนะครับผมก็ไม่ได้มานานแล้วไปกันเลย โอเคครับ อันนี้คือทางกลับบ้านผม อันนี้จะเป็นรูปปั้นม้านะทุกคน แต่ก่อนคือมันมีมานานมากแล้วนะ แต่ก่อนผมชอบมาเล่นแถวๆนี้แหละกับเพื่อนๆ ตั้งแต่สมัยเด็กนะครับ แต่ว่าก็โตขึ้นมาแล้วบ้าง เพราะว่าตอนเด็กมากอะอยู่ที่ลอนดอนนะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่แถวๆฮาราจูกุ แถวๆโตเกียวนี่แหละทุกคน เฮ้ เออ ตรงนี้ผมจำได้ว่าแต่ก่อนมันมีคนขายของอยู่ ทุกคนผมจำร้านขายของนี้ได้ เป็นร้านขายของที่ไปทางหมู่บ้านของผมนะทุกคน แถวๆย่านฮาราจูกุนี่แหละ ก็นี่ เออ ทุกคนผมจำได้ อันนั้นจะมีร้านถ้วยชามที่ขายตอนสมัยเด็กผมมาซื้อนะ ก็อันนี้เป็นร้านเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่นนะ เขาก็ยังอยู่ทุกคนผมจำได้ เนี่ยร้านต่างๆนานานะครับ ก็มีต้นไม้อะไรปกตินะ ก็คือย่านนี้ยังไม่พัฒนามาก โอเค ทุกคน อันนี้คือร้านถ้วยชามที่ผมบอกตะกี้อะเราจะต้องเดินตรงไปนะ แล้วก็จะมีศาลเจ้านะทุกคน เดี๋ยวเราต้องหาศาลเจ้านะ ก็เดี๋ยวถ้าถึงศาลเจ้าผมจะบอกนะ โอเค อันนี้ก็เป็นร้านถ้วยชามอีกเหมือนกัน นี่จะเป็นร้านใหญ่หน่อย น่าจะเปิดใหม่นะทุกคน ลมแรงมาก รู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนฝนจะตกนะ แต่ยังไม่มีหิมะนะทุกคน แต่เนี่ยคือภูเขาไฟฟูจินะ ก็คืออันนี้รถไฟความเร็วสูง เป็นภาพวาดตามกำแพงหมู่บ้านของหมู่บ้านที่อยู่ละแวกฮาราจูกุแถวๆที่ผมเคยอยู่เนี่ยนะทุกคนก็จะวาดให้เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ไปนะ อันนี้ผมไม่ได้มานานมาก อันนี้จะเป็นคลองของญี่ปุ่นนะ เขาทำดีมากทุกคน ผมไม่ได้มานานมาก มันก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคน อันนี้จะเป็นแบบภาพวาดเกี่ยวกับศาสนานะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะเป็นศาสนาซินโตที่เป็นศาสนาของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่มีพุทธด้วยนะทุกคน ก็อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นพระพุทธเจ้าแหละ แต่เป็นแบบลัทธิหรือว่านิกายแบบของญี่ปุ่นนะทุกคน ดีมากทุกคน อากาศเหมือนฝนจะตกแล้วอ่ะทุกคน แต่ยังไม่มีหิมะนะครับ ก็อากาศเย็นมาก อันนี้ก็เป็นร้านขายของฝากของญี่ปุ่นนะทุกคนที่ทางแถวๆหมู่บ้านแถวฮาราจูกุที่ก่อนจะถึงบ้านผมนะทุกคน อันนี้คือดาบคล้ายๆดาบซามูไรแต่เป็นของเล่นนะทุกคนเราก็ดูได้ ผมไม่รู้ว่าสมัยนี้มันกี่เยนแล้วแต่แต่ก่อนมันไม่แพงมากนะครับ อันนี้เป็นรูปปั้นแบบเป็นโมเดลอ่ะทุกคนเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่น ทุกคนก็รู้ความโด่งดังของการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ย คือน่าจะเป็นลูฟี่นะ แล้วก็จะมีการ์ตูนอื่นๆมากมายนะครับ ที่เป็นโมเดลคือดีมากน่ามามากทุกคน อันนี้ผมคิดว่าจะซื้ออะไรกลับไปบ้านแต่บ้านไม่มีคนอยู่นะทุกคน อันนี้ก็เป็น แมวกวักนะทุกคน ซึ่งตอนนั้นผมก็ชอบแบบซื้อไปประดับบ้าน โอ้คงมีคิทแคทด้วย ที่ญี่ปุ่นก็มี โอ้ ทุกคนของขายเยอะมาก เนี่ย โมเดลมีการ์ตูนแบบฝั่งยุโรปด้วยนะ แบบขายเยอะมากทุกคน ผมคิดว่าน่าจะแพงกว่าประเทศไทยนะ แต่ว่ามันก็ราคาปกติของญี่ปุ่นนะทุกคน ราคาประมาณนี้ ทุกคนอันนี้คือทางไปศาลเจ้านะทุกคน ศาลเจ้ามันจะต้องมีศาลเจ้าก่อนที่จะถึงหมู่บ้านผมนะ นี่ทุกคนถึงแล้วศาลเจ้า แต่ก่อนเป็นความเชื่อของหมู่บ้านแห่งนี้นะ นี่ทุกคนจะมีรูปปั้นเจ้าแม่อะไรสักอย่างทุกคน นี่ก็แบบเวลาเราจะขอพรเราก็เขียนลงไปนะครับ โอเค ทุกคนเราจะต้องเดินไปอีกนะ เจอศาลเจ้าแล้วก็ต้องเดินไปอีก ทุกคนผมจำผิดที่ผมเห็นบ้านหลังนี้แบบไม่มีคนอยู่ผมคิดว่าบ้านผมแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ เราก็เดินไปอีก ผมจำได้ว่ามันอยู่ใกล้ๆกับร้านขายของอะไรสักอย่างนะ แต่ผมคิดว่าผมมาถูกซอยแล้วแหละ อยู่ใกล้ๆกับร้านอาหารเกาหลีอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆก่อนเลยนะ อากาศเหมือนฝนกำลังจะตกนะทุกคน ทุกคนผมเจอแล้วด้านหน้าไม่มีคนอยู่หลังนี้เลยทุกคนจะมีร้านอะไรสักอย่างออยู่ติดกับบ้านผมนะครับ แต่ก่อนมันไม่ใช่ร้านนี้นะครับ มันเป็นอีกร้านหนึ่งแต่ว่านี่เขาน่าจะเปลี่ยนร้าน ซึ่งมันนานแล้วนะทุกคนแต่ร้านอาหารเกาหลีก็ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้ คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ฝนก็ใกล้จะตกแล้ว ก็ไม่มีคนอยู่ที่แรกว่าจะซื้ออะไรเข้ามาเก็บ แต่ว่าผมได้จองที่พักไว้แล้ว กลับไปอยู่ที่พักตัวเองนะ
スマートフォンや携帯電話、ゲーム機の操作は大変危険です。
ทุกคนอันนี้ผมจะพาทุกคนเดินย้อนกลับไปแถวสถานีรถไฟฮาราจูกุที่อยู่บริเวณย่านโตเกียวนะ ทางงงมากแต่ว่าผมจะพยายามเดินกลับไปให้ถูกนะ
対にやめましょう。
ทุกคนเหมือนพายุจะเข้านะ ก็อยู่สถานีฮาราจูกุนะ ก็โอเคต้องพักก่อนนะ ทุกคนอันนี้ฝนเริ่มเลิกตกแล้วนะ ก็อันนี้เราจะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนหาอะไรกินนะ ก็ที่พักผมก็อยู่แถวๆบ้านผมนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ก็คือฝนมันหยุดก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีแบบปรอยๆ ยังมีตกบางๆหน่อยนะทุกคนแบบฝนไม่ตกหนักเท่าไหร่นะ ขออย่างเดียวก็คือหิมะอย่าตกนะทุกคนผมไม่ชอบมาก ก็ที่แรกผมว่าจะซื้ออะไรแต่คิดว่าผมว่าจะพาทุกคนไปศาลเจ้าดีกว่า พาเดินเล่นชมแถวนี้ไปก่อนนะก็อันนี้เป็นร้านค้าที่มีเยอะมากทุกคนสมัยตั้งแต่ผมเด็กๆนะ ร้านมันก็จะประมาณนี้แหละ แต่เหมือนเขาจะอนุรักษ์หมู่บ้านแห่งนี้ไว้นะ ทุกคนอันนี้ผม ก็เดินวนไปวนมา ผมคิดว่าผมกำลังจะวนไปทางศาลเจ้านะทุกคน ผมคิดว่าผมจะไปทำความเคารพศาลเจ้าแถวๆนี้นะครับ เป็นความเชื่อของคนที่นี่เนาะ แต่แต่ผมจะพยายามจำได้นะ ผมไม่ได้มานานมากแล้วก็น่าจะสวยดีเนี่ยทุกคนก็ความเชื่อของคนที่นี่เขาคิดว่าถ้าขอพรที่นี่ได้ก็คือแบบ เออจะสำเร็จมาก อันนี้คือผมเข้ามาอีกทางหนึ่งนะ ก็อยู่แถวๆหมู่บ้านผมนี่แหละ อันนี้คือเจ้าแม่อ่ะต้องทำยังไง โอเคเขามีบอกเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะ เอ้ยมีภาษาไทยด้วยทุกคนแปลกมาก น่าจะมีคนไทยอยู่เยอะนะแถวเนี้ย นี่คือเจ้าแม่อะไรสักอย่างนะทุกคนเป็นลัทธิของเขานะครับ น่าจะเป็นลัทธิอะไรสักอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองขอพรดูนะ ก็คือแต่ก่อนตอนเด็กๆผมก็ชอบมาวิ่งเล่นแถวนี้แหละกับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีแมวกวักด้วย โอ้ มันสวยมาก โอเค เดี๋ยวเราไปทำความเคารพตามที่เขาบอกตามป้ายเลยนะทุกคน ผมจะทำตามนั้นทั้งหมดเลยนะ โอเค หลังจากผมทำความเคารพศาลเจ้านี้เสร็จเรียบร้อยนะ ผมก็ขอพรอะไรไม่มาก ผมขอให้ช่องท่องเที่ยวของผมก็คือช่องเที่ยวสุดแคนนะครับ มีคนมาเยี่ยมชมมากที่สุดในโลกนะ ถึงมันจะเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ แต่ ผมก็ขอพรไปแล้วนะทุกคน เอ๋ มัน ผมชอบมากเลยอ่ะ ผมชอบที่มันยังมีความ แบบโบราณเหมือนกับตอนที่ผมเด็กๆอยู่นะตอนเด็กๆมันยังมีความเป็นชนบทที่อยู่ในกลางเมืองโตเกียวด้วยนะทุกคนฮาราจูกุแห่งนี้ แต่ว่าอันนี้เหมือนเขาอนุรักษ์ไว้นะทุกคน เป็นหมู่บ้านที่เหมือนแบบโบราณที่อยู่ท่ามกลางความเจริญของโตเกียวนะ อันนี้ผมจะพาทุกคนกลับแล้วนะทุกคนที่พักผมจะอยู่แถวๆบ้านของผมนั่นแหละ แต่ผมจะกลับไปทางเดิมนะ แล้วก็หาอะไรกินแล้วก็ กลับเลยนะทุกคน สวยมาก บ๊ายบาย ทุกคนอันนี้ผมก็เดินวนไปวนมา ตอนกลางคืนสวยมาก ผมคิดถึงเวลาตอนตัวเองเป็นเด็กมากเลย เฮ้ร้านอาหารเกาหลีน่าจะถึงหมู่บ้านผมแล้ว มันสวยมาก เอาจริงผมคิดถึงมันมาก โอเคเดี๋ยวผมจะกลับโรงแรมที่ผมจองไว้ที่อยู่แถวๆหมู่บ้านของผมนะครับ แต่มันสวยมากจริงๆ เฮ้